คือการสไลด์บอลสไลด์ภาคนี้คือโหดสัตว์นะโอ้โหคู่แข่งทำไรนะประคองเกมรับไม่อยู่อย่างนี้ก็โดนสิครับ
Venga, Julio, mójate. ¡Se va solo!
ดีครับทุกคนในคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะมาลอง gameplay ใหม่ในภาค 2026 นี้นะครับดูว่า gameplay ใหม่เนี่ยมันจะอัปเดตดีขึ้นนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นเกมแรกเลยนะในการเล่นออนไลน์นะก่อนหน้านี้ผมเล่นกับบอทไปนะครับโอเคไปเริ่มเกมเลยละกันนี่นะครับจุดหนึ่งที่แตก ต่างนะเนี่ยตอนเริ่มเกมอ่ะมันจะมีภาพมีอะไรกราฟิกเนี้ยคือแบบผมว่า
El fútbol es un deporte cargado de clase cuando se suman los elementos necesarios.
ก็สวยขึ้นนะไม่ได้ทำให้ดูเสีย
Y este va a ser un partido decisivo.
เวลา นะก็ดูแบบสมจริงมากขึ้นนะครับโอเคไปครับทุกคนเกมเริ่มนะดูว่าพี่เนี่ยจะยังตึงไหมในภาค
También están a flor de piel. ¡Qué ruido!
2026 นะครับว่าจะมีใคร
En este gran coro no se ha escatimado ni un solo decibelio.
แบบ ล้มมวยพี่ได้เปล่านะครับ โอเคมาหมายถึงแบบคู่แข่งมีใครล้มมวยเปล่าวะกูอยากชนะอะไรเงี้ย
Este lugar está preparado para ello.
ไม่ใช่นะ มา gameplay ใหม่เท่าที่ผมลองเล่นมานะอันนี้จากที่เล่นกับบอท นะรู้สึกว่า
A los que recién se suman a la transmisión, ya estamos viviendo y disfrutando de este encuentro.
ลื่นขึ้นนะพลิ้วขึ้นนะแบบว่ามันเร็วขึ้นอ่ะเกมมันเร็วขึ้นนะ จ่ายบอลเร็วขึ้นแบบว่าแล้วก็ลื่นขึ้นเยอะมากนะแบบไหลลื่นไม่ได้แบบช้าหน่วงแต่ว่าเดี๋ยวมาลองเล่นกับคนดูอีกทีนึงนะว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่านี้ก็เกมแรกเลยนะที่เล่นกับคนนะฮะว่าแบบมันลื่นไหมและอย่างหนึ่งนะเฮ้ยจุดนึงเนี่ยผมรู้สึกว่าดีขึ้นเลยคือการกด
Finalmente, se va a saque. Leve contacto y recupera el esférico. Interceptada.
skill ครับผมว่า skill ภาคนี้กดดีขึ้นนะโดยเฉพาะ skill หนึ่งเลยคือหมากเซยเทิร์นนะครับใครที่เล่นมาแล้วจะรู้เลยว่าโหหมากเซยเทิร์นตอนนี้คือแบบ
Luis Suárez. Le llega la pelota a Neymar. Intenta colarla.
skill หากินเลยอะกดคือโคตรพลิ้วโคตรลื่นนะจะดีกว่า Double Touch อีกคือแนะนำเลยตอน เนี้ย
Bellingham gana el duelo esta vez.
นักเตะคน ไหนมีหมักเซยเทิร์นนะกดเยอะๆเดี๋ยวผมลองให้ดูสักจังหวะหนึ่งนะและจุดหนึ่งเลยคือการสไลด์บอลสไลด์ภาคนี้คือโหดสัตว์นะ
Venga, Julio, mójate. ¿Quién crees que será el jugador clave de este partido?
สไลด์แบบ เร็วแรง คือกลับไปแบบ feel เหมือน PES อะใครที่แบบหัวร้อน
Me impresiona mucho, pero mucho, la combinación de fuerza y delicadeza de Szoboszlai.
มาเล่นได้เลย นะเสียบ หนักๆเสียบแน่นๆ นะ ลองดูโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไซก้อยโอ้โหไซก้อยสอยดาวไป1เม็ดนะครับ
Es espectacular, capaz de...
เป็นไงล่ะน้องๆพี่ยังโหดเหมือนเดิมนะโหดเหมือนเดิมเกมมันเร็วไงเกมมันเร็วแบบว่า
Marcador de este encuentro. ¡Qué velocidad, qué capacidad de sortear contrarios!
เร็วมากนะตอนนี้คือแบบใครที่แบบช้าๆเฉยๆ
Ha aprovechado el momento a la perfección.
นี่คือแบบ ไม่ทันกินนะมันต้องไวนิดนึง
Parece que su estrategia consiste en eso, ¿eh?
นะแบบประสาทตามันต้อง เร็วอะครับน้องๆเดี๋ยวดูมิเชลพลาติ
Aprovechar el mínimo error del rival y sacar la contra en cuanto se pueda.
นี่โอ้โหเป็นไง หมุนแบบไวไหม
Y desde luego está funcionando.
ไวไหมสุดไหมล่ะแล้วดูโห นี่เขาเรียกลูกไฟฝานะครับ ไม่เข้า
Se acaba de ganar.
อ้าวน้องๆโอ้โหคู่แข่งอะหนีไปแล้วอะกลัวบารมีพี่โอ้โหแบบเกมแรกก็หนีซะแล้วอะโอ้ยจบเลยอะเดี๋ยวรอดูเกม2แล้วกันนะครับไปแล้วคู่แข่งโอ้โห โอเคนะทุกคนหลังจากที่เกมแรกอะคู่แข่งหวาดกลัวบารมีพี่แล้วหนีไปอะทำให้พี่ต้องมาต่อเกมที่2กับใครก็ไม่รู้นะครับคน
Se pone en juego el balón.
แรกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นะโอเคมาเกมที่2นะดูว่าคู่แข่งเกมเนี่ยจะหนีพี่อีกหรือเปล่านะครับคือเขารู้ไงแบบเห็นชื่อพี่เขาก็แบบหวาดกลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบหนีดีกว่าอะไรอย่างงี้เนี่ยโอเคมาเกม 2นะคลิปแรกยังพูดไม่จบ
Y consigue recuperarla. Con Kaká en la banda, el espectáculo está asegurado.
เลยแบบ gameplay นะผม ว่า gameplay ตอนนี้ลื่นแล้วก็
Sí, estoy de acuerdo.
เล่นง่ายขึ้นนะแต่ว่าจุดหนึ่งที่
En muchos aspectos, él creó el modelo del número 10 moderno.
ผมรู้สึกยังไม่ดีคือ ภาพ สีแบบมันจ้าไปนิด
Se le alababa mucho por su estilo sencillo.
นึงนะ ไว้รอแบบซูมใกล้ๆหรือ ตอนยิงเข้า
Era un jugador de lo más completo.
เพื่อนๆน่าจะเห็นแหละผม ว่ามันสว่างไปนิดนึงแบบโหยิงนักเตะผิวขาวนะ
Mucha gente venía a los partidos solo para verlo jugar a él.
คุณนึกว่าหลอด ซีนอนแม่งจ้าซะเหลือเกินโอ้โห
¡Hacia el
ลูมินิเก้นะครับโอเคมา แล้วก็เมื่อกี้ยังไม่พูดไม่จบนะจังหวะเตะมุมผมว่าก็ยังเป็นจุดหนึ่งที่ยากนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองดูไปเรื่อยๆก่อนนะต้องเล่นสักหลายๆแมตช์นะแบบเกม2เกมมันยังตัดสินไม่ได้หรอกว่าเตะมุมใหม่มันดีหรือไม่ดีชิบหายแล้วโอ้โหพอก่อนเลิกแพร่มนับเลิกแพร่มก่อนเดี๋ยวเอาจริงละเลิกแพร่มก่อนปุ๊บมามิเชลพาตินี่นี่ดับหลบดับหลบแล้วเรียบร้อยดับหลบแล้วเสียดิครับดับหลบแล้วเสียโอ้โหเวลายังพึ่งพาได้เสมอนับไม่ว่าภาคไหนยังโน
Michel Platini. Y seguimos sin goles a estas alturas del partido.
หนึ่ง โนหนึ่งก็คือ โนหนึ่ง ไปแล้ว ไปแล้วเมสซี่โอ้โหคู่แข่งทำไรน่ะประคองเกมรับไม่อยู่อย่างนี้ก็โดนสิครับ
Leo Messi la recibe.
ใจไม่นิ่งอ่ะก็ต้องทิ่มไปดิครับโอ้โหเกม2อ่ะเจอแมนยูอ่ะแม่งยอมไม่ได้ด้วยอ่ะนะ ครับเราแฟนลิเวอร์แต่
Mira que duele conceder un gol antes del descanso, mira que duele.
นี่ผมเป็น ชุดไอ้นี่นะยูเว่นะจริงๆผม
Pero el balón ha acabado en las mallas antes siquiera de organizar la defensa.
แฟนลิเวอร์นะ ครับเจอเด็กแมนโอ้โห หลุดเป็นยวงหลุดเป็นน้ำคือภาคเนี้ยประคองเกมรับไม่ดีอ่ะไปหมดอ่ะแต่นี่คือแบบพี่ก็ทำไม่ดีเองแหละนะครับ จริงๆแบบไม่ใช่หรอกผมก็แค่คิดว่าถ้า 2-0แล้วเดี๋ยวแบบคู่แข่งหนีไงก็เลยแบบ ปล่อยดีกว่า
El portero se hace un lío, pero finalmente atrapa.
ลองแบบ ลองให้เขาได้แบบได้โอกาส แก้ตัวนะครับเดี๋ยวลูกตอนผมเอาจริงแล้ว
La juega. No, no logró conectar.
นะมาถึงเวลาโอ้โห
Peligro.
สัตว์เอ้ย
Calafiori consigue sacar ese balón.
โอเคยังเก็บได้เว้ย ยังเก็บได้ เมสซี่โอ้โหเมสซี่เหมือนว่าเท่าที่เห็นอะแขนจะมีรอยสักด้วยปะเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยอู้นี่ดูน่าจะใช่นะเขาน่าจะเพิ่มพวกรอยสักอะไรอย่างงี้มาดีอยู่แบบแต่ว่า
Rummenigge. ¡Partidazo!
ยังไม่เห็นจังหวะซูมใกล้ๆ
Más sencillo que ese gol no los va a marcar, pero gol al fin y al cabo.
นะเพราะว่าแบบคู่แข่ง แบบนี่ไปก่อนไง เอาอะไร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 
Vaya derrota 1-0, ¿eh? Ahora eso sí, hay que estar ahí.
อะไรทำอะไรทำอะไรหนู
¡Portería!
สวัสดีภาคเนี้ยนะตอนเนี้ยยังแบบยังมีการลอยกันอยู่หลายๆคนแบบอาจจะโดนหลายลูกนะต่อแมตช์แรกๆที่เล่นอะไรเงี้ยนี่ก็เพิ่งแมตช์2นะยังพูดเยอะไม่ได้นะครับป่ะเมสซี่โอ้โหเมสซี่จะลากโชว์ผิวนะครับ เดี๋ยวผมโชว์สไลด์ให้ดูไหมลูกหนึ่งเดี๋ยวผมสไลด์กวาดโชว์ให้ดู
Qué barbaridad, ¿eh?
ลูกหนึ่ง
Tenía clarísimo lo que quería hacer antes de recibir la pelota.
เอาใครดีว่าเอา ตัวที่แบบโดนใบเหลืองได้
Si es que no ha mirado ni al portero.
โอ้ ยนี่เป็นไง คือสไลด์อ่ะภาคนี้คือแบบสะใจจัดอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวหาจังหวะดีๆแล้วสไลด์ให้นะครับรอดูก่อนแบบแต่ขอ ไม่สไลด์ซีซัวแล้วกันป่ะเรียบร้อย
La verdad es que este gol les ha dado.
เรียบร้อยของจริงก็คือของจริงอะครับอุ้ยดูเมสซี่เป็นไงแขนสวยไหม
Son dos tantos y no parece que vayan a levantar el pie del acelerador.
สวยนะโหแบบมี รอยสักถึงแม้ว่าจะดูดำๆ เขอะๆนิดนึงแต่ว่า ก็ดูสมจริงนะ
¡Qué velocidad!
แบบ
¡Qué capacidad de sortear contrarios!
โหนักเตะที่แบบอย่างพวกลามอสนี่ผมยังไม่เห็นนะโมเดลลา
Ha aprovechado el momento a la perfección.
มอสไงคือลามอสนี่สักยัน คอนะแขนยันคอยัน
Ahí hemos visto una cosa, ¿eh? Lo caro que se paga cometer un error en el centro del campo.
ขาโอ้โห ยังไม่เห็นเหมือนกันว่าลามอสในเกมเป็นไงนะ
Es que en cuestión de segundos, un robo de balón es gol.
แบบเดี๋ยวผมไปลองเปิดนักเตะที่แบบพวกมีรอยสักเยอะๆมา
Amplían la diferencia a dos tantos.
ลองเล่นดู ดีกว่านะครับน่าจะสวยนะ ไปเปิด ยกมา
Se ha visto cómo se quitaba un peso de encima.
คาร์ลอส
Podría terminar siendo un gran momento.
ติดว่ะเบลแล้วชิงโอ้โหวันทัวอุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยครับเดี๋ยวจังหวะไหนแบบเก
Intenta filtrarla. Michel Platini
มแบบอาจจะนำไปแล้วเดี๋ยวผมสไลด์เสียบแบบหนักๆให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวไว้ผมสไลด์หนักๆให้
y arranca la contra.
ดู
¡Abre el espacio!
เมสซี่โอ้โหตัวเดอะแบก เมสซี่เปิดเข้ามาลูกนี้เปิดบอลเกมมิ่งโอ้โหเว
¡Ahí se va! Buen despeje y buena falta.
ล่าโชว์ยิงไกลให้เด็กมันดูเรียบร้อยโอ้โห ผมว่าภาคนี้จุดหนึ่งเลยนะการยิงไกลอะผมว่าภาคนี้ยังไม่ค่อยโหดเท่าภาคเก่าผมรู้สึกว่ายิงไกลหลายๆช็อตผมไม่ได้ยิงแย่นะแบบแต่ตอนเล่นกับบอทเองก็เหมือนกันแบบบางช็อตมันแบบถ้าเป็นภาคเก่าอ่ะมันแบบเข้าได้นะแต่แบบบางช็อตในเกมถ้าเป็นภาคนี้รู้สึกว่ามันไม่เข้ามันต้องแบบเน้นมากขึ้นต้องอาจจะแบบเล็งดีขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะเป็นการเขาปรับใหม่นะโอเคนะจบครึ่งแรกแบบไม่ระบมเท่าไหร่ก็ 3-1 สบายๆนะครับ มาครับผมเริ่มครึ่งหลังใครเล่นภาคนี้ก็ต้องระวังพวกเกมรับนิดนึงนะผมว่าเกมรับภาคนี้แบบเหมือนแบบด้วยความที่มันเร็วขึ้นเนาะจังหวะแทงจังหวะอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบเราก็ต้องแบบระวังตัวนิดนึงอ่ะเนี่ยเห็นไหมการแบบคืนบอลแบบกระลึงกึ้งกังแบบดีมากเลยภาคเนี้ยนะครับคู่แข่งก็เล่นดีนะครับคู่แข่งแบบก็ครองบอลกันดีอ่ะมันไม่ใช่แค่คู่แข่งหรอกนะครับการครองบอลมันง่ายขึ้นนะผมว่า ป้า อู้หูติดว่าเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห อะไรวะนั่นเสียบแม่งเลยไหมเสียบโชว์เด็กแม่งเลยไหมเดี๋ยวกูเสียบแม่งเสียบแม่งเสียบแม่ง
Yo creo que no lo ha hecho bien, Carlos, ¿eh?
สะใจ จัดเลยฟิลเปสแม่ง มาจัดเลยนะเดี๋ยวจังหวะดีๆอะ
Sobre todo al meterse en ese sarao. Se cree que estaba solo
ล่อใบเหลือง สักหนึ่งใบดี
y pues no, no estaba solo.
กว่านะล่อใบแดงสักใบหนึ่งโชว์เด็กมันไหลเข้าในเนี่ยไม่เหลือขี้ดิครับเรียบร้อย เนี่ยเห็นไหมการประคองเกมรับอ่ะมันยังเป็นแบบจุดที่แบบด้วยความที่ gameplay มันเร็วไง ประคองมันต้องแบบ แน่นๆนิดนึงอ่ะ นี่โดนไปอีกหนึ่งเม็ดนะครับเนี่ยภาพแม่งจ้าจัดเลยอ่ะเนี่ยดูดิหูสว่างแบบ เรียบร้อยครับทุกคนชนะไปตาม step นะคู่แข่งกดออกอีกแล้วเกม2ก็หนีนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ติดตามใจพี่หน่อยนะครับ gameplay ภาคใหม่ผมว่าทำดีขึ้นนะส่วนตัวแล้วผมชอบนะครับก็ให้คะแนนสัก 9.5 แล้วกัน .5 ผมหักเรื่องของแสงที่มันจ้าซะเหลือเกินนะครับแต่ว่าภาพรวมผมชอบนะทั้งการกด skill การเล่นการอะไรอย่างเงี้ยภาพรวมคือโอเคหมดนะครับโดยเฉพาะการสไลด์โคตรชอบถึงแม้ว่าเกมนี้จะไม่ค่อยได้โชว์สไลด์ให้ดูนะครับแต่ว่าภาพรวมชอบมากนะครับใครเล่นแล้วผมว่าน่าจะสนุกแหละ